พระเอกกับนางเอกผมจะขอเรียกพระเอกว่าจอห์นแล้วเรียกนางเอกว่าซาร่าละกันนะครับทั้งสองกำลังซ้อมบทละครกันอย่างดุเดือดเพราะซาร่าชอบการแสดงมากและทั้งคู่ก็จบลงโดยการดื้อดื้อดื้อดึมกันบนโต๊ะงานดีมากบอกเลยแล้วทั้งสองก็ไปอาบน้ำจอห์นคุยเรื่องแต่งงานกับซาร่าแต่ซาร่าเธอเลือกที่จะบ่ายเบี่ยงทั้งคู่อยู่ด้วยกันมาแปดเดือนแล้วและจอห์นก็อยากจะแต่งงานกับเธอมากเขาพูดเรื่องนี้ทุกครั้งที่มีโอกาสแต่ซาร่าก็เบี่ยงประเด็นตลอดเธออ้างเหตุผลว่าจอห์นอาจจะยังไม่รู้จักเธอดีด้วยซ้ำต่อมาจอห์นเห็นซาร่ากำลังแชทหาใครบางคนแต่เธอก็แค่บอกว่าเธอตอบคอมเมนต์เพื่อนเท่านั้นแล้วทั้งสองก็ใส่กันอีกรอบพระเอกงานดีดีเขาทำให้จอห์นหวั่นไหวในตอนเช้าจอห์นกลับจากวิ่งออกกำลังกายพอกลับมาถึงเขาก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในบ้านซึ่งเธอก็คือน้องสาวของนางเอกนั่นเองผมจะขอเรียกเธอว่าเอมมี่นะครับทันทีที่ซาร่าลงมาเจอเอมมี่สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนจากอารมณ์ดีกลายเป็นดราม่าทันทีซาร่าพยายามบอกให้เอมมี่กลับไปซะเพราะที่นี่คือบ้านของเธอและตอนนี้เธออยู่กับแฟนและต้องการความเป็นส่วนตัวแต่เอมมี่ก็เลือกที่จะไม่ไปไหนและจอห์นก็ช่วยพูดกับซาร่าว่าให้เธออยู่สักพักก็ได้ต่อมาเอมมี่ก็มานอนอาบแดดอย่างสบายใจเหมือนบ้านตัวเองจอห์นลงมาเห็นพอดีแม่เธอทำให้จอห์นร้อนรนเอมมี่รีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็ชวนจอห์นคุยเรื่องอื่นต่ออย่างหน้าตาเฉยซาร่ามาชวนเอมมี่ไปชายหาดด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธไม่ไปจอห์นกับซาร่าว่ายน้ำกันที่ชายหาดอย่างสบายใจเอมมี่ก็มาลองใส่ชุดของพี่สาวเล่นไปหาหนังเต็มมาดูนะครับงานดีทั้งเรื่องจอห์น confirm ในตอนเย็นจอห์นอาบน้ำเสร็จนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาจากห้องน้ำแล้วก็มาจ้าเอกับเอมมี่พอดีเรียกได้ว่าเอมมี่เสียอาการกันเลยทีเดียวพอทุกคนลงมาทานมื้อค่ำจอห์นก็ถามเอมมี่ถึงเรื่องแฟนหรือเพื่อนสนิทแต่ซาร่าก็พูดเชิงประชดว่าเอมมี่เธอไม่มีแฟนหรอกคนอย่างเธอใครจะมาคบแล้วซาร่าก็มานัวจอห์นต่อหน้าต่อตาเอมมี่ทั้งเรื่องบอกเลยวันต่อมาจอห์นกับซาร่ามาว่ายน้ำที่ชายหาดอีกเช่นเคยและเอมมี่ก็ตามมาขณะที่ซาร่ากำลังว่ายน้ำอยู่เธอก็นั่งคุยกับจอห์นแบบใกล้ชิดมากแต่ซาร่าก็เข้ามาขัดจังหวะและลงไปคุยกับไส้เดือนพยองเดชของจอห์นโชว์เอมมี่ซะเลยมึงอยากได้ดีนักใช่ไหมเอมมี่ทนดูไม่ไหวเลยกลับไปก่อนเอมมี่เก็บของเพื่อที่จะไปจากที่นี่แต่จอห์นก็มาเกลี้ยกล่อมเธอเอาไว้เอมมี่จึงยอมอยู่ในใจลึกๆนายก็คงอยากจะจัดนัดกระชับมิตรกับน้องเมียอยู่ใช่ไหมจอห์นหลังจากดินเนอร์เสร็จซาร่าขอตัวไปนอนก่อนและเอมมี่ก็นั่งคุยกับจอห์นอยู่สองคนเธอบอกจอห์นว่าอย่าพยายามถามเรื่องอดีตของซาร่าเพราะถ้าคุณรู้ความจริงคุณอาจจะรับมันไม่ได้ซึ่งประโยคนี้ทำให้จอห์นเงียบไปครู่หนึ่งเลยแล้วเอมมี่ก็พูดทิ้งท้ายว่าเธอก็อยากจะเป็นเหมือนพี่สาวเธอเช่นกันซึ่งจอห์นก็คิดว่าเธอกำลังอ่อยเขาอย่างแน่นอนต่อมาจอห์นกับเอมมี่เริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นทั้งสองเหมือนเริ่มจะมีความรู้สึกดีๆให้กันแล้วแต่ซาร่าก็ชอบมากันซีนทุกครั้งไปในตอนเย็นทุกคนนั่งดูหนังอยู่ข้างล่างพอเอมมี่เห็นซาร่าหลับเธอก็ส่งซิกให้จอห์นว่าเธอจะขึ้นไปนอนนะจอห์นไม่รอช้ารีบตามเธอขึ้นไปทั้งคู่จึงได้จูบกันแต่ทำได้เพียงเท่านี้แล้วก็เข้าห้องไป และซาร่าที่อยู่ข้างล่างเธอก็แค่แกล้งหลับไปเท่านั้นในตอนเช้าซาร่าก็แกล้งถามเชิงเหน็บแนมทั้งสองคนว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนซึ่งจอห์นกับเอมมี่ก็เลิ่กลั่กกันเลยทีเดียวซาร่าก็ชวนจอห์นไปปาร์ตี้ที่บาร์เย็นวันนี้แต่จอห์นไม่ชอบเสียงดังวุ่นวายเขาจึงปฏิเสธไปและบอกว่าเขาสามารถไปรับไปส่งเธอได้แต่เขาไม่ไปดื่มที่บาร์แล้วซาร่าก็พูดกับจอห์นว่าเธออาจจะยอมแต่งงานกับเขาในเร็วๆนี้พอจอห์นได้ยินคำนี้เขาก็ดีใจมากพอถึงเวลาปาร์ตี้จอห์นก็ขับรถไปส่งซาร่าที่บาร์และเมื่อเขากลับมาเอมมี่ก็ดื่มไวน์รอเขาอยู่สองคนมองตากันไม่พูดอะไรมากทั้งสองใส่กันอย่างดุเดือดแต่ไส้เดือนพยองเดชยังไม่ทันจะบุกอัดเป็ดน้อยเอมมี่ก็โดนซาร่าที่ซ้อนแผนมาหยุมหัวเธอออกทันทีและที่จริงแล้วจอห์นก็ร่วมมือกับซาร่าด้วยเพราะว่าซาร่าบอกจอห์นว่าน้องสาวของเธอชอบแย่งแฟนของเธอและยังมีพฤติกรรมชอบเลียนแบบเธอด้วยซาร่าจึงต้องการแก้เผ็ดน้องสาวด้วยความรักแฟนจอห์นเลยยอมทำเพื่อพิสูจน์ความจริงตอนนี้เอมมี่น่าสงสารมากเธอนั่งร้องไห้เพียงลำพังแล้วจอห์นกับซาร่าก็มาดื้อดื้อดื้อดึมกันอย่างดุเดือดงานดีจริงๆจอห์นบอกเลยในวันต่อมาเอมมี่ก็ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนำซ้ำยังพาผู้ชายของเธอมาที่นี่อีกด้วยจอห์นจะขอเรียกเขาว่าไมค์ละกันนะครับซึ่งไมค์ก็คือแฟนเก่าของซาร่าที่เอมมี่แย่งไปนั่นเองพอซาร่าเห็นหน้าไมค์เธอก็อึ้งกิมกี่ไปพักหนึ่งแต่จอห์นไม่รู้ว่าไมค์คือแฟนเก่าของซาร่านะครับเรื่องราวเริ่มยุ่งเหยิงขึ้นเมื่อไมค์พยายามจะรื้อฟื้นความหลังกับซาร่าเพราะว่าไมค์เองก็ยังรักซาร่าอยู่เขายังคิดถึงกระบวนท่าของเธออยู่ตลอดเวลาไมค์กับเอมมี่ชวนซาร่ากับจอห์นไปปิกนิกกันในป่าก่อนไปเอมมี่ก็บอกกับจอห์นว่าเธออยากจะขอโทษพี่สาวเธอสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นและเธอไม่โกรธจอห์นที่ทำกับเธอแบบนั้นเมื่อทุกคนปรับความเข้าใจกันแล้วการปิกนิกครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกมากโดยเฉพาะซาร่าพอกลับมาที่บ้านจอห์นก็ขอตัวขึ้นไปพักผ่อนเพราะว่าเขาเหนื่อยมากแล้วไมค์ก็เข้ามาบุกอัดเป็ดน้อยซาร่าคาโต๊ะกินข้าวซึ่งซาร่าก็ไม่ได้ยินยอมแต่เธอก็ขัดขืนไมค์ไม่ได้เฮ้อจอห์นเมื่อยมือในตอนเย็นทุกคนดินเนอร์กันด้วยความเคร่งเครียดเพราะว่าซาร่าไม่ชอบที่ไมค์มาบุกอัดเป็ดน้อยเธอไมค์พยายามจะพูดให้บรรยากาศดีขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ผลซาร่าตึงมากไมค์เลยถามจอห์นว่านายรู้อะไรเกี่ยวกับซาร่าบ้างซึ่งจอห์นก็เงียบไปเพราะว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับซาร่าเลยแล้วซาร่าก็พูดกับไมค์ว่านายคิดจะทำอะไรนายต้องการอะไรเมื่อหัวค่ำนายก็สัมบลาหาฉันไปแล้วตอนนี้ยังจะมาพูดเรื่องอดีตของฉันอีกเหรอพอจอห์นรู้ว่าไมค์ทำอะไรกับซาร่าเขาก็โมโหมากทั้งสองทะเลาะกันแล้วไมค์ก็เล่าความจริงทุกอย่างให้จอห์นฟังว่าสองพี่น้องนี้กำลังปั่นหัวจอห์นอยู่และที่น้องสาวเธอมาที่นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญซาร่าเป็นคนแชทบอกให้เธอมาเองและเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดสองสาวนี้เป็นคนวางแผนจัดฉากกันเองทั้งนั้นและเอมมี่ก็เป็นคนโทรบอกให้ไมค์มาที่นี่เพื่อเล่นเกมนี้เพราะว่าไมค์เองก็เคยโดนสองคนนี้ปั่นหัวมาแล้วในตอนนี้สองสาวก็ออกลายเป็นนางเสือร้ายเต็มทีพวกเธอพูดเยาะเย้ยจอนที่เขาโง่ยอมให้พวกเธอปั่นหัวเล่นจอนขอบคุณไมค์ที่บอกความจริงกับเขาแต่ดันตามด้วยคำด่าว่านายมันก็คนบ้าทำให้ไมค์โมโหจึงใส่จอนไปหนึ่งดอกเพื่อเป็นการสั่งสอนแต่จอนดันล้มลงหัวฟาดโต๊ะม่องเท่งไป เอมมี่พยายามจะโทรแจ้งตำรวจแต่ไมค์ก็ห้ามไว้ซาร่าจึงเอาขวดฟาดหัวไมค์จนสลบไปเมื่อตำรวจมาถึงสองสาวก็เล่นละครตบตาตำรวจอีกครั้งพวกเธอกล่าวหาว่าไมค์มาบุกรุกบ้านแล้วก็ทำร้ายจอนคู่มั่นของเธอจนเสียชีวิตและนั่นก็ทำให้ไมค์โดนจับแต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อเพียงแค่ควบคุมตัวไมค์ไว้ตามหลักฐานและพยานแวดล้อมซึ่งแน่นอนเขาก็ผิดที่ทำให้จอนตายและในตอนจบเอมมี่ก็ได้หลอกเหยื่อรายใหม่มาอีกคนในตอนนี้เธอทำเหมือนพี่สาวเธอแล้วและซาร่าก็เล่นตามน้ำกับเธอด้วยแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ